วันนี้คุยเรื่อง ขับรถไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง แบบนี้เอาผิดใครได้บ้าง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับรายการทนายคู่ใจออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมนะครับพบกันทุกวันเวลาเดิมครับทั้งทาง YouTube และทางทีวีดาวเทียมครับ
ครับผมนะฮะชมเรา YouTube ก็ youtube.com นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะฮะติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ facebook.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะฮะโทรปรึกษาฟรีนะครับผม 0924533393 นะครับสามารถโทรได้แล้วครับช่วงเวลา 8 โมงขึ้นไปนะฮะก่อนถึงเที่ยงคืนเนาะโทรมาปรึกษาคดีกันได้นะครับผมโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจฟรีนะฮะที่ iOS แล้วก็ Android นะครับผมพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจ iPad iPhone Samsung Galaxy แท็บเล็ตต่างๆสามารถเล่นได้ฮะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางทนายคู่ใจแนะนำให้สนับสนุนรายการกันดูนะครับผม
ก่อนรายการเราจะไม่ได้มีต่อนะฮะต้องเอามาถ้าใครชอบรายการแนวนี้นะมีสาระนะต้องการสนับสนุนให้มันอยู่ต่อได้
ครับผม
ระยะยาวๆแล้วก็นั่งฟังเราสองคน
กำลังใจบางทีอาจจะไม่พอนะฮะอาจจะไม่มีอะไรตกถึงท้องของทีมงาน นะครับผมก็ลองสนับสนุนกันดูได้นะตามโทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับผม
เพราะทนายทานอยู่นะอาหารเสริมตัวนี้เป็นอาหารบำรุงสมองนะเวลาเครียดๆเด็กๆก็ควรจะได้ทานวันสักวันละเม็ดนะ มันมีหลายตัวแล้วนำเข้าจากอเมริกาด้วย
ครับผม
คุณหมอท่านแนะนำผมมาผมก็เอามาทานต่ออีกทีหนึ่งนะ
ครับ
เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่คนไข้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง กินวันละ10 เม็ดเลยนะแต่คนทั่วไปกินแค่เม็ดเดียวก็พอต่อวัน
ครับ
แม้วันนี้นะมีหลายหลายอย่างที่อยากคุย
ครับ
มีตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาร้องเรียนเอาไว้ในทนายคู่ใจทางเพจทนายคู่ใจนะ
ว่าหยิบประเด็นนี้มาให้ทางท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังบางทีก็เป็นอุทาหรณ์นะ
น่าสนใจ
ว่ายังไงครับผม
เกี่ยวกับตำรวจอีกแล้ว
บางท่านก็มีปัญหากับตำรวจอ่ะ
ปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทำไมไม่รักตำรวจกัน
เยอะแยะ
ตำรวจไปทำอะไรให้มันเกลียดนักหนาเนี่ย
ครับเรื่องราวเป็นยังไงครับคุณทนายครับ
ก็แค่ตำรวจเขาจอดรถไว้ แล้วคนขับรถไปชน
ตำรวจจอดรถตำรวจเขาจอดรถแล้วมีคน
ขับรถไปชนรถตำรวจ
ขับรถชนตำรวจ
แล้วก็
ก็ไปแจ้งความเด้
คนที่ไปชนก็พิการตาบอดสาหัสแขนหักกระดูกหักหมด
คือตำรวจจอดรถทิ้งไว้แล้วมีคนเข้าไปชน แล้วไงต่อครับ
ก็แค่นี้เองเรื่องอ่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาออกเขายังอยู่ใน ICU ยังไม่ได้สติตอนนี้นะ ถ้าก็นอกจากตาจะบอดสองข้างแล้วก็แขนขาก็หักด้วย ก็เขาบอกว่าตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นว่าไอ้คนที่มาชนเนี่ยทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
อ๋อ นี่ยังจะมีหน้าอีกเหรอเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่านี่ลูกสามเนี่ยนะเนี่ยเมียหนึ่ง
ตำรวจเหรอ
<laughs> ไม่ใช่คนที่ไปชน
อ้าว อ๋อเราจะพูดให้เห็นใจตำรวจบ้าง
บ้าตำรวจ
แล้วทำไมตำรวจเขามาฟ้องอย่างเงี้ยแจ้งความอย่างเงี้ย
ฮะ ก็คือเหตุมันเกิดตอนกลางคืนคุณ
อืม
จอดเอาไว้ตรงไหล่ทางสักที่หนึ่งเขาบอกเป็นที่จอดประจำเขา
อ๋อ อ่า
แล้วก็มอไซค์นะ
อืม
บิดมาก็ไม่ได้เร็วแต่ชนแล้วก็หนัก
อืม อืม อืม
เพราะคงคิดว่าคงมองไม่เห็น
อืม
ประเด็นนี้น่าสนใจผมเห็นคุณธนพลเล่าให้ฟังว่ามีเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์pantip.com
ครับ
ด้วย
อืมใช่
อันนั้นคล้ายๆกันไหมเขาว่าไงบ้าง
ก็คล้ายๆกันนะแต่คือไม่ได้เป็นกับตำรวจนะครับผม
เป็นกับใครอ่ะ
แต่กับคนทั่วไปนี่แหละ
จอดไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
แล้วก็เราตามมาเสย
อืม นั่นสิ
คุณผู้ชมทราบไหมว่าเคสจอดรถตอนกลางคืนแล้วรถคันหลังวิ่งมาชนรถที่จอดอยู่
อืม
คุณผู้ชมคิดว่าใครเป็นคนผิด
อืมคนที่มาชนสิ เอ้าเขาเราจอดอยู่ดีๆนี่ อืม
ไปพักชมโฆษณาทางรายการก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเขากลับมาติดตามรายการทนายคู่ใจต่อครับ ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร DHA เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย DHA นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม โดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน5ขวดแถม5ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092-420-2599 ครับผมก็กลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะฮะก็อย่าลืมอุดหนุนหรือว่าสนับสนุนรายการของทนายคู่ใจได้นะฮะ
มาสั่งซื้อสักคนละชุดก็อยู่ได้แล้วนะแต่ถ้าไม่ซื้อกันเลยเนี่ย
ของ ชุด2ชุดด้วยสิ
อาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะ
ครับผม
ต้องขอกันจริงๆ
เราก็อย่าไปขู่ท่านผู้ชมขนาดนั้นเราจะไม่ได้เห็นอะไร
ดูจากสภาพแล้วน่าจะไปกันไม่ไหวแล้วล่ะ
แล้วก็ดู
แบกกันมา 3 เดือนแล้วเนี่ย
ใน YouTube ได้ดูใน YouTube นะครับผม
รายการไม่มีโฆษณาด้วยนะเนี่ย
ครับผม เป็นยังไงต่อเนี่ยผิดไม่ผิด
คุณว่าผิดใช่ไหมคนที่ไปชน
ผมว่าผิด
ผมจะบอกให้นะ
ผมขับจอดเฟอร์รารี่อยู่เฉยๆแล้วมีคน ไม่รู้เมาหรือเปล่าไม่รู้มาชนป้าบเงี้ยโหอารมณ์เสียเลยอ่ะเปิดมาเนี่ยโหประตูเบี้ยวเลยเฟอร์รารี่เบี้ยวเลยทำไงเนี่ย อ่า อ่า
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ย
ครับ
การจอดรถในกลางคืนเนี่ยนะตามไหล่ทางเนี่ย
อืม อ่า
จะต้องมีเปิดไฟส่องสว่างให้เห็นใน
ไฟวุบแวบวุบแวบ
อะไรก็ได้ในระยะที่150เมตรคนที่ขับมาข้างหลังต้องมองเห็น
อ๋อ อ๋อ
คุณอาจจะจุดกองไฟเล็กๆก็ได้
จุดกองไฟ
จุดกองไฟ
รอ อ๋อ
เฮ้ยผมไปต่างจังหวัดมาผมเห็นจริงนะ
อืม
ตอนกลางคืนน่ะ 10ล้อ
อ๋อนั่นมันแคมปิ้งแล้วคุณ
ไม่ใช่
เออเขากำลังผัดกับข้าวกินกันอยู่10 ล้ออ่ะ
10 ล้อมันเสียใช่ไหม
อ๋อ
ไอเนี้ยก่อนถึง10ล้อประมาณสัก50เมตรมีกองไฟกองหนึ่งอยู่บนถนนเลย
อืม อ๋อรอเขาไม่ได้เสียหรอกเขาพักกินข้าวไอ้นั่นนะก็ผัดกับข้าวผัดพาระอย่างเงี้ยอยู่เป็นเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์ครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมีคนขับรถไปชนรถคุณที่จอดอยู่ไหลทาง
อืม อืม
ตอนกลางคืน
อืม
คุณรับผิดชอบนะ 100% เลย
อืม
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมา
อ๋อ
รถพังรถเสียบาดเจ็บอะไรคุณเป็นคนผิดเลย
อืม นี่คือต้องมีอะไรบอกเหตุนั้นก่อน100 เมตร
สัญญาณไฟส่องสว่างสำคัญมาก
อืม ครับ สัญญาณไฟส่องสว่างในกรณีนี้ไม่มีนี่
ไม่มี
ที่ประจำของท่านตำรวจเขาอาจจะมีนี่เปล่าไฟปกติอยู่แล้วนี่มันแฟบแฟบแฟบอยู่แล้วไง
คือแม้มันจะมีไอ้ไฟข้างบนเนี่ย
อ้าวอ๋อ
ผมมองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นอ่ะคุณเข้าใจไหม
รอตอนนั้นกินไปสองสามกลมแล้วมองไม่เห็นแล้ว
บ้า
สอยมากเลยไม่ใช่
ถ้าเมาก็อีกเรื่องนึงแต่ผมสติไม่สติปกติแต่ผมมามันเป็นใครก็มองไม่เห็น
ครับ อ๋อ มาเร็วอะบางทีนะอืม
30
ฮะ
มอไซค์คุณจะเอาอะไรมอไซค์กลางคืน
30 มอไซค์โอ้โหนี่แหละตอนคืนลมมันเย็นไง ลมมันเย็นนะแต่นี่ท่านก็มีอายุแล้วก็คงไม่น่านะถ้าเป็นวัยรุ่นนะผมเคยได้ยินแถวชัยนาทมีกฎ106กันนะ
<laughs> 106 อะไร
106 เขานี่ฟีโน่
<laughs> ถนนมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับผมใช่โอ้เขาลาดยางเนียนใช่
ผมเห็นไชน่ามันกำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋อครับผม
คือเนี่ย
สรุปให้ท่านง่ายๆว่าคือผิดนะ
ตำรวจผิดตำรวจผิด
ผิด ตำรวจผิด
แต่ต้องมีเงื่อนไขนะ
มีเงื่อนไขว่า
เขาไปจอดในที่ที่ไม่ได้จัดไว้ให้คนอื่นเขาจอด
อืม
ถ้าเป็นที่ที่ทางเขาจัดไว้ให้จอดเนี่ยแล้วคุณไปชนเนี่ย
อืม อ๋อ
อันเนี้ย คนชนอะผิด
อื
แต่ถ้าเป็นไหลทางทั่วไปอะ
ม ครับ
ไม่ได้จัดไว้ให้จอดรถนะ
อืม
ไม่เกี่ยวว่าป้ายแดงป้ายไม่ใช่ขาวแดง
อืม ขาวดำขาวเขียวที่รถท่านทูตไปจอดแล้วสอยรถท่านทูตได้ใช่ไหมเนี่ย
ขาวดำไม่เกี่ยวนะ จอดกินก๋วยเตี๋ยวอะ
กินก๋วยเตี๋ยวสอยเลยอย่างเงี้ย
ก็คือ
อืม
ยังไงผิดแน่เพราะงั้นถ้าจะจอดไหลทางนะเน้นย้ำว่าไหลทางนะ
อืม อืม อืม
ต้องมีไฟส่องสว่างคือไฟกระพริบไฟผ่ามากอะ
ครับ อืม
ไฟตึกซ้ายอะไรเห็น
แล้วในกรณีท่านทนายแนะนำว่าไงครับฟ้องกลับเลยไหม
ถ้าเป็นผมนะแล้วผมเป็นญาติของผู้เสียชีวิตนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ผมจะเอาผิดเขา เรื่องของการ งดเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืมมาตรา157อีกแล้ว
157 อีกแล้ว
อืมใช่
แล้วก็เรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับสพอนั้นพร้อมกับฟ้องสตช.เป็น
อืม อืม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่นอกจากสตช.แล้วก็ฟ้องทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะต้อง
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเป็นเทศบาลผิดก็ฟ้องด้วยคือฟ้องต่อศาลปกครองด้วย
อืม อืมแบบว่าปล่อยอยู่ๆปล่อยมามั่วซั่วได้ยังไงเนี่ยฮะ
ฟ้องศาลแพ่งด้วย
ปล่อยมาเอ้ยอยู่ๆให้จอดรถมั่วซั่วอย่างนี้โดนด้วยใช่ไหม
โดนหมดเลยเพราะว่าที่ให้จอดมีไม่จอดไปจอดตรงที่ไหลทาง
โหดมากเลยนะคุณนะ
ตัวเองก็เป็นตำรวจแท้ๆ
ฮะก็ติดตามรายการทนายคู่ใจได้ใหม่ฮะอย่าลืมสนับสนุนรายการทนายคู่ใจด้วยผลิตภัณฑ์นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน5ขวดแถม5ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผม